สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทย พามาชมต้นอะไรหรือ ทำไมมันสีสวยงามๆเห็นบ่นี่ อันนี้คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นคล้าม้าลาย หรือคล้าเสือโคร่งเนาะที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งในเน็ต ในอินเทอร์เน็ตใน Google ที่เขา มีเป็นภาพเป็นประวัติไว้เนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่ง คล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งนี่ อัตลักษณ์ของเขา เป็นต้นคล้าที่มีความสวยงามเห็นบ่นี่เห็นบ่ ลายของเขานี่คือสิเป็นแทรกขึ้น เป็นแทรกสีดำขึ้นตรงสีเขียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นลายๆคล้ายๆกับม้าลายเนาะ หรือเสือโคร่ง ก็ว่า บางคนก็บอกว่านี่ก็ชื่อเสือโคร่งนี่ก็คือม้าลายอ้าวไหนๆก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะแต่ละภาคแต่ละพื้นถิ่น บางทีต้นไม้หนึ่งชนิดก็จะเรียกไปคนละแบบ ตามพื้นที่ ตามพื้นถิ่น ตามภูมิภาคเนาะท่านผู้ชม อย่างไรก็แล้วแต่คล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งนี่นะเป็นไม้มงคลแน่นอนคุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต และก็ดู ในประวัติของเขาเนาะ คุณตาวิถีไทยต้นคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งตัวนี้ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมมาแม่นเป็นต้นไม้ฟอกอากาศพร้อมเพราะว่าอย่าง เพราะว่า ธรรมดาที่เราเรียนมาเนาะปกติที่เราเรียนมาต้นไม้ใบหญ้า ที่มี อยู่ในโลกนี้ ตอนกลางวันเขาจะคลายออกซิเจนเนาะ เวลากลางคืนกะสิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆบริเวณต้นไม้ใบหญ้าบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ต้นมะม่วง ต้นอะไรสูงๆขึ้นไปนี่ มันสิรู้สึกว่าสดชื่นเวลากลางวันได้เพราะเขาจะคลายออกซิเจนออก บางคนเอาเปไปนอนปลูกนอนผูกนอนอยู่ในไอ้ใต้ต้นไม้เอาแค่เอาสแนน ไปนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ มันมีออกซิเจนมันรู้สึกสดชื่น เป็นต้นไม้แห่งการ เรียนรู้เพราะว่าอย่างเวลาที่คุณครู สอนศิลปะศึกษานี่ครูก็สิเอาต้นคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งนี่เข้ามา และก็ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นคล้าม้าลาย หรือคล้าเสือโคร่ง เอาให้เต็มที่เลยเนาะ บัดนี้มาในระดับมหาลัยมาในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็มอบหมายภารกิจให้นักศึกษานี่ไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับต้นคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งนี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วิธีการเพาะปลูกวิธีการเพาะเลี้ยงเนาะ เอาให้ละเอียด และ การแยกต้นแยกหน่อแยกอย่างออกมานี่วิธีการแยกออกมาเพื่อเพิ่มต้นใหม่นี่ทำอย่างไร มีคุณสมบัติอะไรเป็นต้น ถ้ายิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งได้คะแนนเยอะ นอกจากนั้นอาจารย์ยังให้นักศึกษา โหลดข้อมูลลงใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube ในเว็บไซต์ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งก็แค่ไปหา อยู่ในอินเทอร์เน็ตใน Google ในเว็บไซต์ใน YouTube ก็มีข้อมูลแล้วเนาะบ่จำเป็นต้องไป หาในห้องสมุดอีกเพราะอาจสิเกิดโควิด คลัสเตอร์โควิดก็ได้ <laughs> เป็นประโยชน์อย่างมาก เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ บริษัทห้างร้านงานนั่นงานนี่สามารถที่จะเอาต้นคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่ง มาแทนของชำร่วยนะแทนของชำร่วยให้กับลูกค้า ที่มาใช้บริการ หรือแขกที่มาร่วมงาน โฆษกพิธีกรบอกว่า แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านรับต้นไม้คนละหนึ่งต้นครับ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 ว่าซั่น <laughs> ยายเราเด้งมากับคุณตาผู้นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะทั้งหลังผู้ ยายขอสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งนี่มันมีลายสวยงามยายอยากได้เอาไปปลูกกับคล้าอื่นๆที่ได้ไปแล้วนะจ๊ะเอาเลยยายเอาเลย ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มพิธีกรมากๆนะจ๊ะพ่อคุณว่าซั่น ตาก็ขอนะจ๊ะหนึ่งต้นเห็นว่า จะเอาไปปลูกคู่กับต้นคล้าอย่างอื่นเหมือนกัน เอาตากับยายเอาไปคนละต้นคนละต้น เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ คล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ครับท่านผู้ชม